วิลลี่ไม่ได้ถูกงานบ้านครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแนนก็อยู่ที่งาน
บ้าน
แสดงความยินดีบ้านใหม่ของคุณ
คือผม
บ้านปรับปรุงนะครับ
วิลลี่ผีกาบกาบ
ได้ถือเป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับ
ซึ่งวันนี้นะ
ยิ่งใหญ่ที่สุดครับน้ำใจของคุณวิลลี่และครอบครัว
แนนก็ได้มาเจอพ่อปู่
ครับ
นะซึ่งเป็นสปอนเซอร์ในงาน
นะครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับไหนๆมาแล้ว
ที่เราจะไปแรลลี่การกุศลค่ะสวัสดีค่ะพ่อปู่
รอนั่งกันให้อิ่มอกอิ่มใจ
ไม่ต้องกลัวน้ำท่วมครับ
ค่ะ
ไม่ต้องกลัวน้ำท่วมครับ
วันนี้ดีใจเนาะที่เรามางาน
ผมเตรียมต้นกล้วยไว้ให้แล้วมันขี่กลับบ้าน
แน่นอนครับแน่นอนครับ
วิลลี่ผีกาบกาบ
นั่งกันให้ยันสว่างครับคืนนี้ครับ
นะ ก็
นะครับอีกสักครู่หนึ่งเราจะเริ่มเลยนะครับ
จะฝากอะไรกับแรลลี่
แล้วก็นี่ก็เป็นรองประธานในการทอดกฐินด้วยนะ
ศิลปินเราก็มากมายคืนนี้ ความรักและความอบอุ่นของ
แนะนำตัวหน่อย
แดนเซอร์ที่เก่งมาก
ครอบครัวคุณวิลลี่วันนี้นะครับยิ่งใหญ่
แต่ประธานใหญ่คนโน้นโน่น
เลยช้าไปนิดนึงไม่ต้องรอเล่นได้เล่นเลยครับ
เจ๊แอร์เมียพ่อปูนั่นเป็นประธานใหญ่
เพราะนักร้องเรามาสี่เก่งเลยครับตอนนี้
วันนี้เราออกอากาศทั่วโลก
ศิลปินเรา
ไม่ต้องรอเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
นะคะ ก็สวัสดีค่ะคุณนุกวันนี้มาทำไมคะ
คนละเพลงคนละเพลงนะครับ เดี๋ยวคุณแขกคนเรือมาแจกแขกกลับบ้านนะครับ
เสียงดังมากเลยค่ะไม่ได้ยินค่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องน้ำท่วมนะครับตอนนี้
มาโปรโมทน้ำหอมใช่ไหมคะ
อ๋อค่ะใช่
วันนี้
คุณชาย
ค่ะบู
คุณ
สอนเพชรเอาเรือมาแจกถ้าฝนตก
มีน้ำหอมสายมูค่ะ
ใช่
ถ้าไม่ตกก็ไม่ได้
แล้วคุณควงใครมาคะ
นะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับอย่าเพิ่งรีบไปไหน
จำหน้าไม่ได้
ครับ
นั่ง
จำหน้าไม่ได้หรอก
ผม
กันนานๆนะครับ
คะต้องถอด
ครับ
นั่ง
หน้ากากนะ
ผม
เป็นกำลังใจกับ
อ๋อ
ไม่รู้ชื่ออะไรแต่ลายเต็มตัวเลยค่ะ
ศิลปิน ที่มาร่วมแสดงความยินดี
ยินดีกับหลานครับ
คนดังนะเขา
ดัง
ผม
ชื่อ
มาก
ครับ
คุณ
เลยค่ะ
เนนแอร์
วิลลี่
คุณวิ
ใช่ค่ะ
ยอดเจ้าเจ้าหรือยอด
ค่ะ ตอนนี้เนนแอร์
สาย
โรงงาน
กำลัง
มูต้องมาทางนี้ค่ะ
ว่าไงครับผม
เนนแอร์กำลัง คิด
น่ารักนะครับ
คิด
เราเป็นคนดี
ถ้า นะครับแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับอย่าเพิ่งรีบกระวนกระวายใจไปไหนศิลปินของเรา
คิดค่าตัว ว่า
ไม่ต้องกลัว
จะคิดค่าน้ำ
โอ้
เท่าไหร่ดี
อีก6:30 เราเริ่มนะครับศิลปิน
นะก็วันนี้นะดีใจนะที่
ครับ
นะครับ
ตอนนี้วิทยุแสนน่าจะเพิ่งเมากัญชานะครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับ
เรามาเจอพ่อปู่ เพราะปกตินะแนนต้องขึ้นไปหาพ่อปู่ที่ถ้ำนางนวลเนาะ
มา เห็นกัญชานะ
นะครับ
แต่วันนี้
ครับ
ศิลปิน
อย่าเพิ่งเมานะครับ
เป็นคิวโดด
แอบดูนะที่รู้ด้วยนะกัญชาจะดูดมากนะครับ
นะก็เลยมาเจอกันที่กรุงเทพ อ่ะ
ตำรับพ่อปู่จะไม่มางานนี้หรอก
นะครับศิลปินทุกท่านช่วยมา
ค่ะ
เลยวันนี้พอดีได้
แจกเลยนะครับ
ครับ
อาจารย์เนนแอร์
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
อาจารย์เนนแอร์เขาบอกว่าพ่อปู่ต้องมาด้วยนะ
อีก10 นาทีเราจะเริ่มเลยนะครับ
ค่ะ
งานของบิลลี่ผี99
เราจะเริ่ม 6:30 นะครับ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเขาจะติดต่อ
ย้ำนิดนึงนะครับจะเป็นนักร้องที่มา
ไปในงานทอดกฐินวัดแพร่ตะเคอด้วย
ถ้าร้องสด
ซึ่งวันที่ 22
ช่วยแจ้งนักดนตรีด้วยถ้ามีรถเอารถ
22นะตุลาคม
โปรโมทให้คนไปแรลลี่ไปบริจาคของเยอะ
มา ถ้ามันไม่มีแขกไม่ใช่แขกมา
แล้วก็เชิญชวนนะ
หรือจะเล่นไปหาก็ต้องแจ้งว่าเพลง
ๆค่ะ
รับ
อะไรนะครับ
รีบสมัคร
ใช่ครับใช่ครับนะ
ไป
อย่าให้ตะโกนบน
ครับ
แรลลี่
เวทีนะครับ
ของ Fasaiแรลลี่
มาแล้วอย่านั่ง
ค่ะ
นะ
เฉยๆนะของเรา
ไปสมัครกันได้แล้วก็ไปเจอกันนู่น
นะครับ มา
ไปเจอกับอาจารย์เนนแอร์รองวี
แสดงความดีใจกับคุณวิลลี่แล้วนะครับ
แล้วก็ที่ปรึกษา
ครับผม
ศิลปินทุกท่านนะครับช่วยกันลงนะครับ
อาจารย์ประทีป จะไปลงอักขระเวทมนต์หรือไปทำอะไรจะมีการดูดวงฟรีด้วยอะไรด้วย
ลง ทะเบียนลง คิว
คิวเพลง
เราก็จะ
แล้วก็ผมทำบุญ
ต้อง
มี
ให้
เพลง
พิธีเสริมดวงเนาะ
ไม่ลองคิวร้องเพลงนะครับ
เสริมดวงให้อะไรให้
ฟรีสำหรับ
ขอบคุณมากนะครับ
ต้องขอ
คนที่
แขกผู้มีเกียรติ
ขอบคุณกาแฟ
ไปแรล
ทุกท่าน
เสียลุยครับกาแฟโบราณเสียลุย
อ่า
เนี่ยกล้าการันตีเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ที่เอามาตั้งโหลมาทอดที่นี่เลยนะ ท้องเที่ยวท้องโข
นี่ นี่คืออาจารย์เนนแอร์ที่จะไป
ขอบคุณเสียลุยครับกาแฟโบราณ
วัดแพร่ตะเคอเป็นเจ้าภาพใหญ่คนนี้
นี่ครับ ครับผม
วันนี้มาได้มาเดี๋ยวจะติดต่ออะไรบิลลี่ผีก็กล้าไปเล่นตลกใช่ไหม
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณแขกผู้หลักผู้ใหญ่เชิญนะครับเชิญนะครับผมเป็น
เดี๋ยวเราจะมาในงานนี้กัน
ค่ะ
ตัวแทนต้อนรับด้วย
อาจารย์วี
นะครับ
นั่นหลองหวีเป็นรองนายกสมาคมเมตตามุนีศิลป์
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
ผู้นี้เก่งในการสักยันต์สวยที่สุดในประเทศไทย
เออ
คนนี้
โต๊ะสีฟ้า
อ่ะ
สีฟ้า
ก็วันนี้นะคะ
ต้องกราบขอโทษแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะครับโต๊ะสีฟ้าของเรานะครับ
รายการเราก็สัญจรมาที่
มันต้อง
โรงเรียนวัดกล้าชะอุ่ม
เป็นโต๊ะของ VIP ครับไว้รองรับท่านนายกรองนายกต่างๆนะครับ
ซึ่ง คุณวิลลี่ ปีก้าก้า
ขอโทษด้วยนะครับ
ไป
ได้มาเลี้ยงบ้านใหม่เนาะ
ไม่ได้แบ่งชั้นวรรณะอะไรนะครับเราต้องกราบ
ขึ้นบ้านใหม่
ชุดนี้เขาจะส่งไป
ขอโทษจริง
ใช่
พิธีกร
ๆครับขอเชิญนะครับเรียน
ถือว่า ไม่สนิทกับเนนแอร์แล้วพ่อ
ปริญญารอบ
พบกับพิธีกร
ปู่ใหญ่
โลกเป็น
ของเราครับ
ค่ะ
นะก็เชิญชวนนะใครอยากไปพบพ่อปู่ใหญ่ตัว
พิธีกรระดับโลกเลยครับ
ค่ะ
เป็นๆกับอาจารย์เน
ค่ะค่ะ
แค่นี้ครับ
นแอร์รองหวี ท่านในประเทศที่ปรึกษาพ่อปู่ใหญ่ไปพบกันวันที่22ตรงวันเสาร์นะ
ค่ะ 22 นะคะ
จะมีแรลลี่ของฟ้าใสแรลลี่หรือแรล
ขอ
ค่ะ
ลี่น้ำหมูพุทธายะ
อนุญาตเวลาความ
ใช่
สายบุญ
รอบของทีมงาน
ค่ะใช่ค่ะ
นะแล้วก็จะมีนกคอนกเอี้ยงตาโตเอา
แดนเซอร์สักนิดหนึ่ง
ไปบริจาค
ของไปแจกมากมายไก่กองไม่ว่ารองเท้าว่าอะไรนะไปแจก
ขอกราบขอบพระคุณสำหรับ
ใช่ค่ะ
กันนี่
มิตรไมตรีที่มอบ
ค่ะ
และมีน้ำปลาร้าอีกมากมาย
ให้จากน้ำใจของท่านผู้มีเกียรติ
ของแม่ไพลิน
ของแม่ไพลิน
แล้วมีหน้ากากอนามัย
ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพ้องน้องพี่ในแวดวงคนบันเทิง
และมีเสื้อผ้า
เสื้อผ้าแล้วก็มีน้ำ
ตลอดจนทั้งท่านผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีที่
มีน้ำอีกมากมายไอ้กอง
นะ
ให้ความเมตตากับน้องวิลลี่
และจะมีชาวกะเหรี่ยงมาต้อนรับหลำต้อนรับสามคณะ
และก็เจ๊เล็ก
ค่ะ
ในวันนั้นแล้ว
วันนี้
ค่ะ
เราจะมีน้ำมะพร้าวอ่อนแจกคณะแรลลี่
ทุกคนทุกท่านมีความรู้สึกอันเดียวกัน
ฟรี
ฟรีวันนั้นฟรี
อย่างน้อยก็มีความรู้สึกอิจฉา
แล้วเราไปพักที่อัมไพการ์เด้นฮิลรีสอร์ท
คนคนหนึ่งที่
สวยหรู
เดินทางย่างเท้าก้าวเข้ามาบนเส้นทางลูก
เป็นรีสอร์ทของพี่ชายเอง
ค่ะ
ทุ่งแล้วก็สามารถที่จะประคองชีวิต
แล้วก็ ผู้ส่งคนเนี้ยพ่อปู่การันตีว่าให้
พร้อมทั้งสร้างฐานะในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจได้อย่างยอดเยี่ยม
ไปพักได้ตลอดชีวิตนี้
นั่นก็คือวิลลี่และก็เจ๊เอ็กนะครับวันนี้
ไม่มีคำว่าเก็บเงิน นะ
พักฟรี
เป็นการทำบุญขึ้นบ้านใหม่ตรงหอคอยงาช้าง
ฟรี ให้สองห้องนะ
ในส่วนความมีน้ำใจของพวกเราวงการ
ยืนยันห้องอื่นไม่ให้
ไม่ให้สองห้อง
เพลงวงการบันเทิง
ต้องไปสองคน
ก็ได้ร่วมกันเดินทางมากินข้าวใหม่เปียก
ไปสองคนฟรีตลอดไม่อยากให้ไปคนเดียว
ต้องนอนสองห้อง
หม้อ
จากสองห้อง
มาร่วมกันแสดงความยินดี
แสดงว่าผมยังโสด
ขอบคุณผู้ที่ให้การสนับสนุนหลักหลายๆท่านด้วยกันแล้วกัน
ถ้า ผู้ชายท่านใดพ่อไม้ที่รวยรวยจริงๆนะมีที่มีทางเยอะๆนะ
โดยเฉพาะเสี่ยดำสระบุรีคำไหนคำ
ค่ะ
มาติดต่อพ่อปู่พ่อปู่จะติดต่อแนนซี่ให้
นั้น ท่านทรงกลดสายแก้ว
ค่ะ
นะเอารวยจริงๆนะไม่ใช่รวยเล่นๆนะ
พร้อมด้วย ทางด้านของ
รวยเล่นๆไม่ต้องมา
ขอบพระคุณค่ะ
คอนเสิร์ตสอนสุพรรณโชว์
ขอบพระคุณค่ะอ่ะ
สาธุสาธุ
โดยน้องกล้วยแขกสอนสุพรรณเป็นเจ้าภาพทีมงานอาจารย์นักดนตรีเวทีการแสดง
สาธุอ่ะ เนแน่อวยพรวันเกิดวิลลี่หน่อยอวยพรวันเกิดหน่อยค่ะ
ขอบพระคุณแดนเซอร์สาวพราวเสน่ห์วัยงามสถานใจทุกทีม
อวยพรวันเกิดให้วิลลี่หน่อยค่ะ
ทีมงานพิธีกรวงดนตรีลูกทุ่งวงดนตรีคอนเสิร์ตของพวกเราในยุคปัจจุบันทุกอย่างมีอายุสังขารพอจะขึ้นมาพูดใหม่ได้
เชิญชวน
เดี๋ยวต่อคิวกันด้วย
เชิญชวนคนไปทำบุญ
ขออนุญาตไม่ครองไมค์นาน
ทอดกฐิน
โฆษกเยอะนักร้องก็เยอะ นักร้องประมาณ30กว่าท่านเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราก็ค่อยพาเดทไปเจอกัน
พอเนี่ยให้อาจารย์เนแอร์กิน
อ่ะกินกินกิน
ที่งานของหัวหน้าเป้าสายันสัญญายอดจักรพรรดิ
โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ห้องส่งนะคะ
เพลงลูกทุ่งไทยขวัญใจคนเดินกันที่วัดป่าเลไลแล้วก็บ้านใหม่ไร่อ้อยจังหวัดสุพรรณบุรีกันนะครับ
วันนี้เราออกสตรีมเมอร์นะคะ 24 ชั่วโมงทั่วโลกค่ะ ฟ้าใส by Nancy ค่ะ
แดนเซอร์